หนาวอีู่รีพิโนงมอนี่อากาศเย็นเย็นมอนี้สิบสี่องศาเด้อจ้าสบ,บายดีมอนี้พากันเข่ามาในบ้านเนาะมาเหินมาเหนปเไปเมเปไปพักม้งแดงน้องใหม่ก่อนนะคนรู้ว่าเออจังมาขึ้นสบ,บายดีตอนสเสาร์เดือทรุกคนเนาะมือนี่ซุมเฮาพาขันเข่ามาในเหอนเอาคันใดเล็กมาพรอมนั่นก็นกนคือสิพากันมาขึ้น ต้นบักขามมิดนหฮะเราค่อยปนล,ลงมันเป็นมิดหน่อยกระตาเจ้ากระอกเอามาบัดนี้ซิมาหาหนอไม่ไปเอากะคูเจ้านะแม่เพราะว่าเฮาม้าหาหนะ่าได้สี่หามือเลยเด้พี่น้องสี่มือหาโมนี่แลวเนาะาะวซ่อนมาวันอย่างน่ะค่อยน้ามาวันจันทร์บ่นี้ไป <laughs> โอ้ยชาม้าฮกถุงยางอันสารพัดเลยนอกัากเงอนคนมันบุมีคนอยู่นะมันเป็นซาไดาบ้างนี่นะทุกคนภาพเสียงโอเคบอพาวาส่วนลองถ่ายอีกกล่องหนึ่งเนาะมาพี่ลูก,ก,กมาพี่ไว้หั้ย่ำเป็ดน่อยป้า ฮู้มันยาวแล้วทุกคนนี่พี่ไม่พี่อุ้ยยาวอยู่แต่กับโบลิว้าโบลิป้าโธ่แมงนาไม้จ้ามีลุ้นแม่พี่มาเอาอยู่พี่ก่อนนี่อันนั้นนะซอนลี่โอ้แต่มันก็ยังทำในขืนขักับพี่น้องนี่เคยว่าแล้วมันต้องยาวแบบนี้เลยฮู้ขัดลีพี่น้องนี่ จำนียแล้วครับพอดีครับพ่อค่ะมาเด้อฮักแหนงกเนาะไหมหามือพอดีเลยเนาะมือเขาขึ้นมาน่ะมันอันมันชำนีิมือนีิมือนีนแหละมือซ้อนมาผู้เดียวนะคนละจงเล่ยอน้ำมัเขาเอาแบตมันจะโป่งใหญ่เลยเลยจ้กเขาบอกหหักปากคุ้งเออนี่มีกับโบยกฉับจะเอาทางหนาออนผู้มาคุมจวดลงเหม็นมีเยอะ เออมันกระเข่าอยู่ปา้าให้มันถึกอ,อ,อีกทีพ่อแก่งบ่พอบ่อพ่อกระได้หกักแงีงหน่อยปลาล้องไป ตะปูดปันสองนจะมันสีใหญ่ามาพี่ไว้มาลินพี่ไว้แฮรเดมแมวมาไว้ค่อยสิขึ้นบักคามไหนบักึ้นบักคา,ามมาพีโอ้แม่มันสิ่งเฮ้ยคงพ่อมูเหระ <laughs> เดี๋ยวเสียบึงนี่นึะ <c oughs> สองไอ้นองหล <c oughs> ด,ดกด แนวหลินมันก็ต้องซื้อคู่กันลาลูกแพดเลยเนาะป้าแม่จะเบิ่งอยู่เทิงผู้งามอีีิคนเดี๋ยวเราจะปีนหูนะกระเด้ขึกนกปั้ปเล่เล่นเล,นเล,นเลนงามป่ะจ้ะสะอ่อ,อนเด้มมาได้มาได้ลาทุอากอ่ะขมาได้มันยาวพอดีหักเลยนี่มาได้มาได้มาได้ เปนเนี้ยก็กำลังดีเลยมันก็มีพอเดเล็มเด็ยงอย่างยุ่มมันออกเออรกเื่อยใช่เนาะมันบริดภอเหมอนกันค่เม่นว่าเขามาต่อนะคืัปุ๊บคักอะไรผู้ยุ่งงงงามแหงขึ้นได้แบบนี้แฉมบ่กลัมเท่าไหมาเลยเนนลลไนตัวครึ่งบ่ เอาปาดมาทันหรอบอเอามาทันจะแม่วิจิพี่น้องมึแมงสีขยายแม่ป่าต้องจับมันดอกเก็บอยู่พื้นปาดชดชดชดลงหล่ะออกกระจีเลยอ่ะทุกคนเนาะบริโภคหน่ำแล้วมีแต่มาทางว้ซื้อแต่ก็มีแต่มาเก็บมาเก็บ ภูมมีแนงหนึ่งแนงใหญ่เห็นบบทังมามโขักอะไรม่นยัดยพอดีแล้วพอดีปาดทำโอ้แม่ฉันขึงมาด้วยเมกี้เห้ยยากมาเจอกเต็มหมู่บ้านเ่ยมาพี่ เดี๋ยวอมนักเขา,เขาแถวเรียนก็แล้วมักเผาด,ดูดูจะเจ้าปุบไปสรุปได้จากแหนงแม่นี่เดี๋ยวพ่อแกงพุนเดิร์ทุกคนพอดีฮาว่าแกงใส่หนอีไม่ต้องแกงลายดอกมือนี่ฮาสิแกงใส่ปลาหมึกก่อนนะมาสีเสียไปใสยย่นี่เราเองอยู่ในหมออนำนำ้อกลือน้ำมัน มีแต่เนงสามพอดีเกง่งบัตรประเดกกันยังใส่เนาะโบมันเป็นเมือแห้งไงใส่นิดนึงนหลังจากที่หา้นาะไม่แล้วบันนี้ไม่ใย่ยรุ่นแล้วสิปีนต้นมะขามปลาแพ้กับสิปีนปีนเองบะป่าจ้าท้งานีขี่รถ ไปฝากเขมามาล้างพี่น้องอย่าซูว่าเด้อขนาดชาเล็งนะมีแต่อีแมงันยังเกือบโบม,มาแล้วแล้วก็แก่ขนใดเล็กมาสิมาปีนต้นบักข้ามวานมื่อนี้เนาะไปเดี๋ยวเขาสิพาขึ้นไปเบึงขึ้นทางใดระบาดนี่สาบายดีเฮ้ยอันนี้หนุ่มน้อยข้างบ้านเรามาแล้วพี่สาบายดีดูไปไปเก็บเพันอยากกินบักขามพี่น้องสิไปเก็บบักขามไปเก็บไว้ ผู้จักมาขามอีกโอ้ยใส่พุ่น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 เ้ยยเก็บเกเก็บมันเบเด้อนี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ถือเอานี่ลูกคือมีผู้ได้ละไปแล้วบาดตื๊ดนี่นทูจ้าเอาไว้ทูจาทจาเลยไมจาทูสองมือทจามือลูกเอาในทูสองมือโอ้ อ๋อเอานี่นี่อ๋น,นี่ไงอันนี้ลูกสบายดีอ้าวกินยูคขานี่ยสบายดีอุ้ยเฮ้ยอย่ามาบึ้อกอนเหงาว้าชมแ่บะชมชมใช่วาหวานคือว่าหวานมากินน้ำเน่กินน้ำเน่อุ้ยหายเฉยขอบใจเด้อ จ้าวัสดีค่ะว่าบึงสวัสดีค่ะมันค่าคอเจ้าได้โอ้ไฟนี่คือตาฮักแท้เบาะฮะอยู่ที่ไหวแล้วมาสิฮับนี่ แบบได้วะครับทิปนะจ๊ะทอบแกระต้าง่ายนั่นแหละก็ได้จะมาสาวขึ้นมาสใส่ทั้งมันโอ้ยก็ถมกคนอุยปุ๋ยจ๊ะเอาทงขึ้นไปไสหักแกงลงมาัซนกับแกงลงมาแซนหมักขาวนี่รอบแรกพี่น้องปาดแม่ ูขึ้นโบได้เนาก็สอบขึ้นไปใส่ีกคนนึงีนางเพิ่นนัเพิ่นขึ้นสามสี่เถื่อเพื่อนพี่น้องจะหอดอันขั้นใดภาพปีน่อาขึนบไดคอยละเฮ็ดเพิ่นถือกระต้าว่าสีท่วงอยู่เวลาขึ้นไปพัดพื้นกระสอบออกแล้วแม่ปนขึนโมเนะขึนมาค้ามหวานจ้า อยู่ทางผูไปหาบีบเอามะคามีน้องเบิ้งมันเป็นยูไบพี่แล้วคนนนะมันอยู่ทางในมันเอาอะไรมันผัวคันตัดพนั่นมันบวชหอมกัดได้แบบนี้เบิ้งมะคาม่ะดูอยู่มันมีตัวเจียงเน่มันมีตัวเจียงตัวห้างก็เป็นไม่หมักดิบไหล ในเช้ะนม่นยายหน่ะก็จะ่าสุกแล้วเ่าจะลุงเลินผอมขอบครัวเดินนี่พี่น้องอยึดเชิงต้นไม้อีก <laughs> พี่น้องทางเหลืองดกนะคะแล้วมีแต่เป็นอยู่เดียวๆไปๆปปปุ่นตังเตดึกดำบันเนะเาะเกิดมากก็เห็นเราได้มาขามต้นนี้ฮะตังเตลงมาแล้วจ้ะมันบบชูกลายกลัวเนาะมีรุ่นกำลังสีลงอีกทงเลยอันได้มาขามอันสามทงกระเที่ยวหน่อยครับเตเอาลงมาแตกเบิ้ ้ไดครึ่งกระสอบจา้บหจาหักกุ้งเปลือเลือดใจ้านักยจ้างหมาเบิ่งปากอันนัปากเท่เ้เบิ่งนีนปากถ้าลรเลือดใจได้อยากจุดอันถ่บรดปากกระสอบแล้วนะพี่น้องมันก้อนกบมาคามอีกเพ <ง S 1> ื่อนอีกอยาง จหมักเหี้ยมเหี้ยวก็มันขืนล่อันนี้ของแม่ยยรุ่นวัชกินสุบึงอันนี้ของป้าแพงปอหมากงามรีโลงาเมจะต้มแบบแบบเกแบบนี้หมักที่แบบอันโค้งๆันวาอยางเป็นอันนั้นได้ลุงป่าเมือก่อนเออ บอลุงกับมันบีบแล้วมันแข็งแข็งแดงยุ่เพิ่มมาจากแบบสวยงามยู่มันอยากขึ้นล้าพี่น้องมันค์หวานซ้ำซ้ำสิกินอลไรนี่ขักอนดิเนี่ยนี่แบบดิบเพิ่มมันแบบว่านั่นนี่เจ็บเจ็บเล็บอะไรออกเลยนั่นดี พีพี่ป้าวใช่ไหมมันออกแตงตาหลุดไปได้นน่โอ้เดรสลายกูดแทบเก็บ <c redit S 2> อันนี้ใช่อันนะใอเมื่อหอดหนานี่เบิร์ออก,กระตาหลดุดเกมานัา่งกเลยตอนนี้จมองมองสิบมงกยังหนาวเย็นอยู่ดีพี่นาหนาวรีเทิกว่านาวติ ไปแค่มาเพิ่มมันกินเสียมนะลุงเนาะนางละมคนดีเดีสเนะเฮ้ยหมกเ้าเออต่อยก่อนนหะมไ นี่นี่ไม่แสนี่นั่งหางตั้งนี่ลุงป้าป้าไปห้ากอดึงมาทางเฮ้าพิเ่เลยเฮียบวอรดอตะแนวอยู่แนวกินพี่น้องน้องใหม่ก็ได้หมัดค้ำก็มีเออของอยู่ของกินบัวเรือบับัดย่ามอยากกินผัดหลต่ยตนไตเขามาฮะบปแเ้วอผัดออกไปอยู่นะ ยั่เรล่มกสิกย่อนย่านยาน่ยาๆมันลงลังคา,าเขาอ้นอนปะ เฮ็ดขนมโอ้ยเม็นบ้างพงแล้วพงแล้วปวดจาเชือกเละโอ้ยมันพงแล้วปลาเห็ดขนมไปปะหมักผ้าอแต่อยู่ผูกกันยังเอาตัวตัวตัวมันเป็นมักหลอดแล้วนะโรเซ่มาง่ายนะ หัวขขอมุน โบมีแล้วมีแต่น้ำใบใหญ่รุ่นน่ะแล้วค่ะเออแม่นอยู่กับต,า,ออตาได้หลายน้อยอยู่จ้ะชุดคุมม้มเจ้าต,ตัวได้กินได้บ่ได้ด,ดอกนี้ข้าวมันเป็นหมักข้าวไผ่เลยพี่น้องพี่น้องอันนี้มอนได๋บ้านเฮาเอินมอนหรือว่าทางพุทธเอินมอนบ่เนาะหมักมอนบ้านกำลังเป็น,นเบือ้องบ้าน,อน,น,อนคอยเน่ากินไรดีเด้ นี่โฟกาสสบบนี้พ่วงปิดเลยโอู้หักอะลีนเดียวมันซูกข้าวสิพาเขามาเก็บและเจ้าเจ้าเบิ่งหัพข้าวได้ทุกอย่างเลยโอเคทุกคนคลิปนี้คือสิลาแล้วสาบายดีอพอกันคลิปหนาเดินเนาะ้าเบิ่งว่าหลดน้ำมันเสีิออกไปได้บ่สสะพอไมยลิมกันนะ หมักท้าอมักนนาวมันโบเห็นไม่เสแล้วอีกอย,ย่าไปเบิงบ่งบักือเขาอีกไม่นาม่าโอยู่ช่ปะตู้นทีลุ่งอันนั้นรึปะก็ไปเส